อง
กินข้าวบ่แม่น
นอนถากินข้าว
โอ้โหเรื่องกินเรื่องมาเลยแน่นอนก่อน
ลุงมีแซดมาสั่งหนูหนูน้อยให้หุงข้าวว่าซั่นมีหยังกินมื้อนี้
ตายแล้วแล้วเสร็จแล้ว
จนบ่ได้พากันเฮ็ดหยังกินเลย
เก็บเลยเก็บเลย
ร้อยค่าตะกล้องมาให้แม่ดูลูกหล่ะวาดรูปกับป้าทานี่ก็ได้
เอาเก็บตัวที
เก็บเป็นเบิดโซซีกล่องหนึ่ง
เออ บอกเอาไปโรงเรียนนำได้ซอสี
เอาไปด้วย
มันสิเหี่ย
มันเหี่ย
สบายดีพาลุงลูกล่ะ
ไป
เดี๋ยวเบิ่งกล้องแหน่
ใบปะลุง
ใช้หุงข้าวคุณซินน่ะ
อ้าวลายเฮ็ดอันนี้จนเค็ม
เก้
ให้เขาเอาซอสมาให้กับไปเอาอีกซอสอันหนึงมาใส่แล้วก็เอา
ย
คนละอย่าง
ลุงกินหน่อยเผาแห้งจนเข้มร้อยเอ้ย
มีที่น้ำในเนื้อตักเขาหรือเปล่า
เค็มนี่เด้อ
เราก็จะว่าตัวเขาเนาะ
ไปเมื่อโลดบ่พอหานาทีเดียวเหยียบร้อย
บ่ถึงนะ
อีแล้วคือบ่ไปนำลุงเลย
นี่ไง
ลุงสิไปคุณซินหุงข้าวนี่เฮ้ยแน่นแต่แต่พี่แน่นคันหน่อยนะเลย
ไม่ใช่ อันนี้ก็ได้
อืมอยู่ก็ได้อยู่ในวิ
เองขอเอาน้อยหนึ่งเอาน้อยหนึ่งนะคุณ
มามัดผมก่อนมามัดผมก่อนเอายางมามัดผมก่อนจ้าหัวให้แล้วยังบ่ได้มัดผมให้พี่
เอาอย่างน้อยหนึ่ง
เอาขอบเจ้า
น้อง ห้องลูกน่ะน้อยหนึงพอ
ของนี้ลุงกินหน่อยยันยันเจ้าหิวเข่าวร้อยเขาแม่นเอาเว่ให้เขาเลยก็แล้วเนาะ
อืมยังเลยออกมาอยู่
เออยังเรื่องมาประกอบกับไปยันน้องมินนี่ถาม
ป่านนี้ยังเพิ่นแชตมาบอกตั้งแต่ห้าโมง
ที่แท้รถ
มีนี่มีหยังกิน
ทางผ่าน
ไปซื้ออิหยังเขาจังวะ
แล้ว
ลอยมา พี่พี่พี่มาพี่เอาเมียนมาได้เลยนี่
เรื่องมามัด
บ่ต้องมัด
บูมัด
ของเคยหลานนี่เอาสองบวงพอแต่นมีแต่ของมินนี่เอาลายกโม
บูน้อย
น้อยกว่าโม
เอาคือคาดออกมาเลย
มาพี่น้อง
สบายหรือเปล่าลุงบอกกับของออกตลาด
สบายดีพี่น้อง
นางเอกเขาอยากนอนเลย
มองลุงไหมลูก มองลุงไปกินเบิดได้เลย
โพดโพเหาะเนาะ
อ๋อเที่ยวกินแต่น้ำ
นั่งนะ
วันนี้ยัง
เอาเอาผู้เดียวเลยเคยไข่หนึ่ง
สูงวานบ่ได้
หยัง
ไข่นี่แหละ
เกิน เกินไข่อีกนะ
อิหยังเอาผู้เดียว
ไข่เอาครึ่งหนึ่ง
เหลือไข่หนึ่งอีกแล้วฮะนะ
ไข่มีสามหน่วย
ของ
มีสามหน่วย
คน
เจ้าหล่าเอาไปนะ
ไข่หมด ประมาณหน่วยปลาย
ยังมี
ประมาณหน่วยหนึ่งกับครึ่ง
อย่ามาลูกให้ลุงนั่งนะ
สบายดีพี่น้องเดี๋ยวกินยัง
เป็นผัดกะเพรา
ผัดกะเพรา
ไปผัดมา
มันก็เพชรแท้
ผัดคะน้าหมูกรอบ
เผ็ดบอ
เพชรทางไหนหน้า
ห้องจะไปกินข้าว
อืมกินแต่น้ำ
กินแตะน้ำยังกินแต่น้ำตอนเพลนก็บ่ได้กินข้าวน้ำข้าวซ้ำกินตั้งแต่เช้า
อากาศร้อนเกิน เฮ็ดให้คนเราลดหุ่นได้ เพราะว่ากินข้าวบ่อยากแซ่บ
โอ้
แต่ว่าบ่แม่นน้องสาวหล้า
สละนะแต่ละมื้อมีแต่ว่าบ่กินข้าวแลงพี่น้องเอ้ย
อาหารมันยั่วตลอดนั่นน่ะ
บ่กินข้าวแลงอะกินข้าวเด้อน้องสละนะ
กินกระติกอุเนาะ
มันก็อ้วนมาก
เอออยากไปได้ปะสบายดีพี่น้องมาเด้อ
มามาอีก
มันกิน
บ่ต้องยับ
กินกิน
อะไรนะ
ไปดอกกิน
กินกิน
อ้วน
เฮา
บ่กินข้าวแลงอะกินข้าวเด้อเอา
เฮานี่กินบ่หลายดอกกินก๋วยเตี๋ยวนะ
ก็ดำกินขาอะไรไปหลิน้ำหอยเด้อ
โอ้ยเด็กปานนี้สิเล่นกันอยู่บ่
เดี๋ยวเขา
จะโมงลูกละ
มีแต่ประดับสินอนนั่นแหละ
ลูกเอ้ย
มันเลิกแหละ
เหมือนไปงานต่อ
อืมแบบนี้
มื้ออื่นมีงาน
มื้ออื่นมีงานไปงานได้นี่นะ
งามไหม
โอ้ยงานแต่ง
งานแต่ง
เต้นไหม
เออ อันที่ว่าเอากับบัตรน้าคำบ่
อืม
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 สุพ่อเขาคอยมากลับมางานแต่งไป คิดได้ว่าอยู่ในปะอันนี้น้าคำกับมีงานแต่งมื้ออื่น
อ๋อบ้านบ้านเฮาค่ำบ่
อืม
อืมแล้วเราก็บ้านห้วยปัง มือก็ออกสาย หาเสียตังค์
มีแต่บุญกับงานทั้งหมดโพดโพ
พอจะตกเดือนสี่มาสี่ค่ำห้าค่ำก็เป็นงานแรกเนาะ งานสองเนาะ งานแรกเขาป่าไปบ้านชื่น
สามคำวันนี้
อืม
ต่อไปงานดองหลายบัดนี้
โคยังก็จนบ่ย้านเนาะ
ยังปะ
อยากโคยังก็โคโลดว่าบ่ได้ย้าน
บ่ยากแล้วมาไปหลาหุงข้าวคักอะไรพี่น้องยำสองบาทกลืนได้เลย
บ่มันเป็นข้าวแน่นี่ข้อยหุงอยู่บ้านคือกัน
อืม
ถ้าหุงหลายนะหุงบ่สุก
คันหุงหน่อยก็เป็นอันนี้บ่
ถ้าหุงน้อยมันเละบ่สุกแต่ว่าเละเข้าใจอยู่
อืม
ข้างล่างน่ะเละเป็นเป็น
มันเป็นน้ำขาวเฮาเนาะ
ข้าวต้ม ข้าวอันนี้มันมันถึกน้ำแล้วมันอันนั้นแล้วข้าวเจ้าเวียดแม่นบ่
อืมเอาน้ำเอาน้ำใช้น้อยนึงนะแต่แทบบ่พอฮอดข้อมือซะ
ใส่น้อยหลายก็บ่สุกอีกแล้วนี่
น่ะแสดงว่าพอดีนี่
ข้อยหุงอยู่บ้านมื้อนั้นก็เต็มหม้อยันบ่พอกินบ่แล้วข้าวบ่สุกซ้ำ
อืม
น้ำบ่ทั่วถึง
ไปหา
เฮิงอยู่แต่ว่าถ้าหุงหลายแล้วมันบ่
กินแล้วลูกเนี่ย
บ่สุกบ่
บ่อันนี้กันอื้อ
ไอ้บ่ไอ้บ่เขา
ข้างล่างแบบเป็นเละ
ไอ้บ่เขาเลย
มันเครื่องบ่เป็นข้าวสาร
ยาเลย
อิ่มแล้ว
มันกินอยู่ค
เจ้ากินอิหยัง
บีบีสินให้กัน
มันตอนใหญ่โพด
อืมใส่คำเขา
พังพังป้าสิเว้าพยากรณ์ไหว้ผ้าเขา
อ๋อบ้านนี้พระรามไปอิ่มเนี่ยก็
อิ่มแล้ว
ก็สิได้ไหวแล้วเนาะ
ว่ามีหลากันนะพลังเนี่ยเด้อ
เอียงไปให้มันไปนอนบ่
บ่แล้ว
นี่
เอา
คือตอนนั้นมันจิกกินไข่
เอาไข่มาให้มันกินไหม
มันกินแล้วตอนนั้น
เอาไข่
เมื่อคืนนี่ฮ้อนฮ้อนคอยจน จนสิสี่ทุ่มจังได้ไปอาบน้ำ
พอเราเปิดพัดลมเสียงกังวลลูกเว้ากะ
ตีสาม
ลูกสาวตื่น
เมื่อคืนนี้หนูน้อยนอนตั้งแต่หาโมงแรงตีสามผัดชวนจะวะ
นอนอิ่มบ่
มานอนอีก
มาแล้วพันบัดนี้ที่สี่พันหลับ
เออ
ตื่นมาบัดนี้เจ๊
จนไปปลุกเอาบัดนี้ร้อยๆไปตลาดว่าโมน
มื้อนี้เด้สินอนจักโมงหึยังมาชวนประดำเล่นอยู่
บอกลงมาไหม
สิบโมง
โอ้
ว้า
โอ้เรียนโลดสองปลาลาน
มันก็บ่ฮู้เมื่อ มันก็บ่ฮู้เมื่อไปการไปงานเด้มื้ออื่น
ฝรั่งลงมานอนอยู่หลุมพี่บ่ใต้ตีนนี่เด้เปิดพัดลมถังบ่ต้องกางมุ้ง
อืม
นอนพื้นนี่จังสิเย็นเด้
ว้าย
ฮ้อนฮ้อน
อันนั้นที่นอนรถอบ
อืม ยุงลาย
มันบ่แม่นเนาะมันบ่แม่นยามหนาวผัดสามคนนอนที่นอนมันโลด
ก็ทำอยากก่อนไปเหม็นเด้อ
พิงพิงก็บ่ได้เจ้า
เปิดพัดลมถังเลยเนาะ
อืม
ยุงลาย
บ่ต้องกางมุ้ง
พอดีออกมานอนหลุมเพิ่น
เมื่อคืนบ่สนอาบน้ำมาเปิดพัดลมบึ้มบึ้ม
ใต้ตีน
<laughs> แตะเก่าแม่นี่เคยเปิดพัดลม นอน
ทางในห้องก่อนนะเย็นได้
มื้อนี้ก็ฮ้อนได้มื้อนี้ก็
นอนกระเบื้อง อากาศในห้องมันก็เย็นห้องนี้หน่อยหักเย็น
มีแต่ติดแอร์เท่านั้น
ต่างแต่มันน้อย
อืม
ที่ช่วยได้ก็คือติดแอร์
มันฮ้อนไอ้ยามแหมเนาะ
แม่น
มีนาเมษาฮ้อนสุดแล้ว
มีนาเมษา
ฮะ
กุมภาเออ
ว่าคือกัน
พฤษภาบ่เดินหา
ก็สิบอกสั่งว่าใหญ่แอร์มาตีของเขาเนาะ
เมษา
พี่แม่
สงกรานต์นั่นนะ
โดย
อืม
โอเคแหวนปิด
ไปเอามาเพื่อนเจ้าผู้ใด
อืม
No no no
เอ้า no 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 เขาว่า
จะแม่นยังคนก็บ่อยู่
อืมว่าให้นบบ่
อืม
เออนกเขาจนมันสิมุนเลย
โอเค มาเลยมันเห็ดอยู่ที่นี่
โดย
ไอ้ก็ขอก็เห็ดไหม
เอออีน้อยก็ขอเราก็ติดเองไหมบัดนี้ตอนนั้นก็ให้แม่เนาะ
เออขอหน้าจะเด้อซ้อมให้
อืม
ข่อยสิมีหน้ามาแต่ไสหน้า
เนี่ยหน้ามันอยู่
เสียหน้าซองให้
หน้าไม่ใหญ่
แลกกับแอร์
หน้าไม่อยากเลยก็ขอน้ำไม่ใหญ่
อืม
เราไปขอน้ำมันใหญ่เลยนะ
นางมาก่อนอะนางคอหน้าช่องไหนนางสิมาปลูกเฮือน
อืม
ร้อยจะปลูกเฮือนอยู่พี่บ่บ่ลอย
ดี
ก็คงแม่ว่าเขาเขาเอมาพี่เด้
แล้วคงอยู่นั่นแหละก็ว่าปลุกหลัง
บ่
น้อยๆอยู่อยู่ในเฮือนให้งามๆแล้วก็ไปนอน
อิ่มบ่ กินเลย
ให้ลูกชายจะน่ะกิน
พอใช่ไหม
นะ
อ้าวมากินยาก่อนแล้วก็เขาเอือ
มึงตอบติดแอร์แล้วนะเฮือนน่ะอืมเคยด้านยังมาตีเรียบร้อย
อืมมันกระด
เอาไปตีเพดานอีกอ้าวเพื่อนเพื่อนมาตีเพดานติดแอร์
เฮือนมันหัว
เออ
ก็เลยบ่ได้ตี
ลูกตัวเดียวเนาะ
มันหัวบักหลายๆนึง
เอ้า แล้วไปติดแอร์ได้ไหนจ้ะ
บ่ได้ติด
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 นะ
อืม
ผิดนะ
ว่าอยากติดเพดานแต่บ่มันหัวก็เลย ว่าสิรอเปลี่ยนหลังคา
อืมหาเปลี่ยนข้างๆจังสีว่ากันใหม่
อืมสิได้คนบ่ได้
ถ้าเปลี่ยนเดี๋ยวนี้ก็คือเก่าแล้วเราบ่ฮู้ว่ามันรั่วบ่รั่วว่าฝนบ่ได้ตก
ยามบ่แม่นยามฝนเนาะ
อืม
ก็สิรออั่นเปลี่ยนหลังคาช่วงหน้าฝนพู้นแหล้ว
ลาวบ่มุ่งของแกนะลาวบ่
อืม
ลาวนี่แหละ
สร้างเล่าเฮา
สร้างอันกระจอกเท่านั้นแหละ
ว้าวเขาสิดักตี
เอ้า
กระจอกก็เนาะมันจังหัว
เพื่อนพออีหลัดได้ซะหมางแลหมางอยู่เจียแต่แต่เงินมีแต่หัว
หัวบ่ได้แม่นหัวจุดสองจุดหัวเบิด
ทั่วเฮือน
เฮือนเออ
เวลาฝนตกมาเปียกหมด
เปียกหมด
ที่นอกที่นอนก็เปียก
เออปลอดภัยแน่นะ
เพื่อนข่อยบ่มุงสังกะสีอยู่บ้านแล้วฝนตกมาน่ะคือมุงเพื่องนี่
เนาะเฮ้ย
หัวจักทีจักทีก็
ตอนมงว่ารับประกันรับประกัน เพื่อฝนตกมาว่าหัวโจกโจก
บ่ได้
ยามฝนตกมาเขาก็ลงมา
เดี๋ยวเขาเดี๋ยวบ่ได้ไปบอกเขาบ่
เปิดไพ่ไว้เขาก็ด่าสร้าง
สร้างเงินไฟ
นำหัวเข่าหน้าแข้งแหละ
แล้วมันสิติดอ่า
พ่อใหญ่ครับ
สร้าง
เพดานได้บ่
พ่อใหญ่
ยัง
อันนี้ก็
นั่นแหละมันหัวมันติดเพดานได้บ่มันก็รู้
พ่อใหญ่พามเนาะ
โดดลงเบิดแล้ว
อื ม
แต่เพื่อนเฮาเพื่อนเจ้า
พ่อใหญ่พามน่ะกับพ่อใหญ่อาเต้
อืม
แล้วล่าเขายังยอมแต่ว่ามุงหลังคาแล้วมันหัว
มันบ่ได้มาตรฐาน
เอ้าบ่ได้มาตรฐาน
แซ่บบ่มี
บัดนี้อยากติดเพดานก็บ่ได้เนาะ
อยากติดแอร์ก็บ่ได้
บ่ได้หูเฮือนหัวติดเพดานเอาเพดานมันก็สิผุสิพังมาแล้วฝนถือ
ในเฮือนนี่แนวจังว่ามันยากสิติดกระดานบ่ได้ลาปลาลุงเลย
แซ่บพี่น้องเอ๋ย
เบิดเกลี้ยงตับเลย
บ่จัก
ไปละพี่น้อง
เขาเป็นแบบ
รอกินข้าวน้ำลุงกินหน่อยจน
เขาบอกว่าส้มต้องน้องสลาต้องเอาเมนี่และเดินปะ
ก็เลย ดูหน่อยก็จะมายอมนอนว่าลุงสิเฮ็ดกินมาสู่กินว่าซั่นที่แรกสิต้มกบป่น。